ขณะเดียวกันทางด้านพันเอกจตุพรธานีพัฒน์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 ค่ะนำกำลังพลจากหลายภาคส่วน ร่วมลงพื้นที่ชุมชนบ้านปากาซาแมตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลา เพื่อเยี่ยมเยียนและให้ความช่วยเหลือนางสาวนูริดาคามิ ประชาชนในพื้นที่ที่มีฐานะยากไร้ พร้อมกับติดตามความคืบหน้าการซ่อมแซม และต่อเติมบ้านพักอาศัย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคประชาชนและภาครัฐ อาทิชุดเสริมสร้างความเข้าใจยะลาที่ 2 เจ้าหน้าที่ปกครองอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลา รวมถึงบัณฑิตอาสาในพื้นที่ค่ะ โดยเน้นการทำงานร่วมกันกับชุมชนและทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นต่อบทบาทของกองทัพในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ
นอกจากการติดตามความคืบหน้าของการปรับปรุงบ้านพักอาศัยแล้ว ยังได้มีการมอบเงินสนับสนุนแก่กำลังพลชุดช่าง เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิด ระหว่างภาครัฐประชาชน ในการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ